ปกติเราจะคุ้นกับคำว่าสาวข้ามเพศ แล้วเราจะพอรู้ว่า เอ้ยเขาเรียกวิธีอะเนาะ
เอา
เออ
เข้าเรื่องถ้าของเรามันมีไม่พอเราสามารถ
คุณอย่ามาพูดถึงเรื่องขนาด
อ๋อเหรอ
ไม่ได้สิ มันจะไม่ได้ไว คือความรู้สึกมันต้องใช้สักพักอะ
พี่ซานิเป็นมีแฟนเป็นทานมาก่อนนะครับ
ขอดูซิกแพคได้ไหมคะ ถ้าขอดูอย่างอื่นน่ะหนูจะต้องหวาดเสียวกว่านี้
ครับก็ประมาณ
อ๋อ
แบบ
ณ วันที่เราเปลี่ยนมาเป็นทรานส์แบบเต็มตัวแล้วเนี่ย จิ๊บเคยโดนคำบูลลี่ไหม
จะว่ามันเป็นปกติของทุกเพศของแบบ แอล จี บี ที ดีกว่า
อยากจะล้มเลิกการแปลง
ไม่เคยเลย
ยากแค่ไหนฉันก็ไป ฉันก็ต้องต้องสู้
ใช่ คือไม่ว่าจะเป็น แอล จี บี ที แบบหรือเพศไหนๆนะเขาก็คงอยากให้เห็นว่าเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้วอยากจะโดน treat เหมือนมนุษย์คนหนึ่ง
อืมอืม
อืม
อืม
เฉยๆ ไม่ได้ว่าต้องการให้ต้องมานิยามยังไงหรือต้องให้มาแบ่งแยกอะไรกันแค่เหมือนเราเป็นมนุษย์เหมือนกัน
อืม
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ วาไรตี้ Feel Good Talk ที่จะได้ฟังและเรียนรู้ชีวิตของ LGBTQ+ ที่ก้าวข้ามกรอบแห่งสังคม แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนในสังคมด้วยกับ Rainbow Talk ที่เพจ The Rainbowlist ครับ
ค่ะ แล้วก็จะเจอกับเราสองคนแบบนี้แหละนะคะจะบอกว่าช่วงนี้พี่ออฟต้องให้กำลังใจกันหน่อย
Yeah
เป็นช่วงการที่เขาแข่งขันโอลิมปิก
เออ
โอลิมปิกเขามีกีฬาอะไรบ้าง
ก็มีนี่ไงโอ้โหพุ่งเหลา
เออพุ่ง
มึงแล้วมึงมาถามกระเทยกันเรื่องกีฬา กูเกี่ยวกับกีฬามากเลย
โอลิมปิกเขามีอะไร วิ่งแข่ง เอ
ยิมนาสติกเอ
อมันทำมืออะไร
อ
คนอะไร คนกระทะ
ก็ไป
ยิมนาสติกนะคะตอนนี้นะคะ
เออ
ไม่ว่าจะแข่งขันอะไรกันอยู่นะคะขอให้กำลังใจนะคะสำหรับนักกีฬาหลาย
ครับ
ๆ คนนะคะ ที่กำลังต่อสู้กันอยู่ตอนนี้เนาะ เพราะแข่งมาเป็นแบบว่าหลายปีอะกว่าจะได้มาแข่งโอลิมปิกอะอืมแล้วนอกจากนักกีฬาณตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองของเราพี่ออฟ
อ่า เออถูกต้องถูกต้อง โอลิมอืม โอ้โหคืออย่าว่าแต่บ้านเมืองเลยนะฮะตอนนี้ทั่วโลกของเราก็ยังประสบปัญหานี้อยู่ในเรื่องของโควิด
อืม จริง
สิบเก้า
ถูกค่ะ
ยังไงก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมใส่แมสนะฮะล้างมือตลอดนะครับแล้วก็สามารถอย่าอย่าทำให้การ์ดตกนะ
อืม ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญค่ะ
เออ
ต้องดูรายการของเรานะคะ เป็นรายการที่ให้กำลังใจผู้คนด้วยและ
ถูกต้อง
LGBTQ+ วันนี้นะคะ ที่เขาจะมาเปิดเผยเรื่องราวแบ่งปันเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเขาเป็นคนข้ามเพศพี่ออฟ
ครับ
หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า transgender ค่ะเราคุ้นชินนะคะกับคำว่าสาวประเภทสอง
อืม
แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยยังมี transgender คือเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับพวกเขากันกับผู้ชายข้ามเพศหรือ transman คนนี้ค่ะ
Transman คนนี้ครับ
จิ๊บ ณภัคหรือหลายคนรู้จักชื่อจิ๊บเทรนเนอร์ที่เป็นไอดอลของเหล่า Transman ในไทยหลายๆคน ปัจจุบันจิ๊บได้แปลงเพศจากหญิงสู่ชายข้ามเพศสุดฮอตเรียบร้อยแล้วจ้า
นี่หลาย ๆ คนจะรู้จักจิ๊บในนามของจิ๊บเทรนเนอร์ซึ่งปัจจุบันนี้ยังเป็นเทรนเนอร์อยู่ปะคะ
ค่ะ
ไม่ได้เป็นครับตอนนั้นที่ทำสตูดิโอแล้วก็เป็นเทรนเนอร์ด้วยคือตอนสมัยแบบเหมือนจบใหม่ๆแล้วก็มาทำธุรกิจเองของตัวเองตอนแรกแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วครับ
อ่า แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่อะคะ
ตอนนี้ก็คือเป็นพวก consult ศัลยกรรมครับก็แปลงเพศแล้วก็พวกศัลยกรรมต่างๆ
เข้าทาง
เอ้ ยบอกเขาเบื่อกู
เหมาะ
แล้วก็
เหมาะเหมาะที่จะมาคุยกันวันนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของเขาเยอะมากนะ
เออ
ซึ่งปัจจุบันนี้จะบอกว่าเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักกีฬาเพาะกาย เดี๋ยวนะคืออย่างนี้เหรอแบบต้องอันนี้คุณคุณคุณยังพอโอ้โหสุดยอดสุดยอดไม่ได้ดูข้างบนดูแต่ข้างล่างโพสแบบเป็นตัวอย่างให้ดูสักนิดนึงได้ไหมถ้าสมมติคนที่จะประกวดแบบเป็นนักกีฬาเพาะกายเขาต้องมีท่า
เนี่ย เออ มันมีท่ามันมีท่าไหม
เออเออ
มันก็จะมีท่าบังคับครับแต่ว่าของจิ๊บอะคือจริงๆแล้วมันต้องประกวดปีนี้คือปีที่แล้วเนี่ยคือเหมือนขึ้นไปโชว์เฉยๆแบบเหมือนโปรยๆว่าเอ้ยปีนี้นะเรา
ที่มัน
จะประกวด
จะมี เพาะกายนะเป็น
อ่
อ๋อ
รุ่นของ
า
Transman อย่างนี้แต่ว่ายังไม่ทันได้ประกวดก็คือพอโควิดก็เลื่อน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 
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ไป
คือเอาจริงๆปกติเราจะคุ้นกับคำว่าสาวข้ามเพศแล้วเราจะพอรู้ว่าเอ้ย <laughs> เขาเรียกเขาเรียกวิธีอะเนาะ
เอาเอาเข้าเรื่องเข้าเรื่องเลย
เออจะ วัวจะอธิบายนะ ตัดออกแล้วพับเข้าไปข้างในแต่ว่าพอเป็นผู้ชายข้ามเพศอะวิธีข้ามเพศแบบเนี้ยจะต้องทำยังไงบ้าง
ก็คือเป็นการปลูกถ่ายแล้วก็ย้ายมา
เอางี้นะจิ๊บอธิบายเป็นขั้นตอนเลยเพราะว่าชนิว่าณปัจจุบันนี้มีหลายคนที่เข้าปรึกษาแน่นอนแล้วก็อยากจะรู้วิธีแน่นอนคืออันนี้เป็นเบื้องต้น
อืม
คือขั้นแรกอะนะมันก็จะมีหลาย step เนาะอย่างอย่างสาวสาวสองเนี่ยก็จะมีแค่ step step แค่สอง step เองข้างข้างหน้าอกกับข้างล่างจบแต่ของ
หน้าอก ค่ะ
Transman เนี่ยก็คือต้องตัดหน้าอกก่อนตัดมดลูก take ฮอร์โมนแล้วก็เย็บช่องเย็บปิดช่องคลอด
อืม
แล้วก็มาเตรียม
อ๋อเหรอ
มาเตรียมท่อปัสสาวะตรงนี้ท่อปัสสาวะแล้วก็เตรียมปลูกถ่ายเนื้อตรงนี้คราวเนี้ยค่อยๆย้ายมา
แล้ว
เตรียมท่อปัสสาวะตรงนี้เหรอฮะแต่หมายถึงทำตรงนี้ก่อนเหรอ
คือ ใช่คือทำตรงนี้ก่อนคือเหมือนเรา
ก็คือเอาท่อมาไว้ตรงนี้แล้วก็เอาเนื้อ
ใช่ใช่เอาท่อมาเสียบ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เหมือนเหมือนทำเหมือนทำท่อปัสสาวะเทียมขึ้นมาอ่าอย่างนั้นก่อนแล้วให้เนื้อเยื่อแข็งแรงพอเนื้อเยื่อแข็งแรงเสร็จเราก็จะตัดเนื้อตรงเนี้ยพร้อมเส้นประสาทย้ายลงไปข้างล่างอ่า
อ่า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  ย้ายมาไว้ตรงนี้อ๋อ
ถ้าของเรามันมีไม่พอเราสามารถ
คุณอย่ามาพูดถึงเรื่องขนาดไม่ได้สิ
อ๋อเหรอ เราสามารถเลือกได้ไหมว่าเราอยากจะได้
เออไซส์ไซส์
ว่าขนาดเท่าไหนใช่ไหม ก็คือจริงๆแล้วมันสามารถใช้เนื้อตรงนี้กับเนื้อตรงขาได้แต่เนื้อที่ดีที่สุดก็คือเนื้อตรงนี้ตรงนี้มันก็จะแล้วแต่ขนาดแขนของเราเลยว่าได้เท่าไหนคือมันจะไม่ได้ได้เต็มแขนขนาดนี้มันก็จะได้กะประมาณนี้
อ๋อมันต้องได้คือประมาณประมาณประมาณตรงนี้
ไม่เราเราเขาแค่ไงเขาห่อแล้วก็ม้วนโทษนะเขา
ใช่ ใช่
อีพี่หอ
ห่อเป็นเส้นแล้วเขาก็ม้วนเป็นเหมือนโรตีเหรอใช่
เอาเอาเอา
ใช่ป่ะ
ป่ะ
เหมือนซูชิอ่า
เออใช่ป่ะ
ถูกป่ะ
จริง
แล้ว
โอ้ยเข้าใจแล้วแล้วเขาก็ไปแต่งไปตกแต่ง
ไปแบบก็เพราะอย่างนี้ปุ๊บก็เย็บ
เย็บหัว
ใช่อ่า
มึงมึง
เออ
มึง
เย็บเย็บปลายหุ้ม
เขาไม่ต้องมีไปหุ้มก็ได้
ต้องมีสิเฮ้ย
เขาเขาก็เย็บที่คล้ายๆเลียนแบบเป็นเหมือนแบบหัวเห็ดมาอย่างเงี้ยคล้ายๆเออ
เอางี้นะเอางี้นะตรงนี้ดูไม่ได้เดี๋ยวพี่ไปขอดูข้างหลัง
บ้า
<laughs> คุย
เอออย่างนี้คืออย่างนี้ย้อนกลับไปนิดนึงกว่าจะมาถึงจุดเนี้ยจิ๊บเจออุปสรรคอะไรมาบ้างในวันที่เรารู้สึกว่าโอเคฉันรู้ตัวแล้วว่าฉันเป็นแบบนี้ฉันอยากที่จะก้าวข้ามไปเป็นแบบนี้
เร็วอ่ะ อ่า
ตอนจิ๊บทำเนี่ยก็คือเริ่มทำตอนสมัยมหาลัยใช่ไหมก็แบบตัดหน้าอก
ค่ะ
อืมอืม
ก่อนอุปสรรคในตอนนั้นก็คือความรู้ทางการแพทย์อาจจะยังมีไม่ได้มาก
อืม
ครับ
เออเราก็พยายามจะหาข้อมูลจากเออเว็บไซต์ต่างประเทศอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะมีหลายไม่ไม่กี่โรงพยาบาลที่ที่ทำคือมันอาจจะเป็นในเรื่องของขั้นตอนมากกว่าสมัยนู้นแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะแบบ
ค่ะ
เออใช่ใช่ใช่อืมไม่มีเออ
เด็กๆเราก็แบบเออเก็บเงินเองยังไม่ได้ทำงาน
อืม
เคยมีแบบคนที่แบบว่าเวลาเขามองว่าเราเป็น แปลกประหลาดไหมเพราะว่าช่วงช่วงก่อนหน้าเนี้ยมันยังมีคนที่ยังไม่เข้าใจ
อืม อ๋อใช่มันมันเหมือนมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนคนอื่นๆเนาะ
ใช่ ใช่ซึ่งมันไม่
อืม
เออ
มันไม่เหมือนปัจจุบันเนี้ยซึ่งอยากรู้ว่าความรู้สึกตอนนั้นกับตอนเนี้ย
อืม
คือความรู้สึกตอนนี้มันสบายใจกว่าอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ต้องไปนั่งอธิบายตั้งแต่หนึ่ง
อืม
ให้คนอื่นฟัง
อืมอืม
แต่แต่ว่าแต่ก่อนอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าใครมารู้อย่างเงี้ยก็ต้องนั่งอธิบายกันยาวว่าอ๋อแล้วมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ก่อนเงี้ยคือความที่รู้สึกว่ามันยากคือด้วยความที่สังคมยังไม่ได้เปิดรับขนาดนี้มันก็
อืม
อืม
มีคำบูลลี่
อืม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 
บ้างแหละอืม
อืม
แล้วอยากรู้ว่าพอพอทำแล้วเนี้ยใช้เวลารักษานานไหม
คือตอนผ่าตัดใหม่ๆก็ก็นอนโรงพยาบาลประมาณสองอาทิตย์
อืม
ใครมีปัญหาหน่อยก็อาจจะนอนถึงเดือนก็ก็มีเหมือนกันแต่ว่าพอกลับบ้านมานี่ก็คือหมอก็จะไม่ให้เดินเยอะนะเพราะว่าแผลเย็บมันเต็มไปหมดเลยการที่เราเดินเยอะๆมันเคลื่อนแล้วมันการทำมันทำให้รั่ว
อื ม
ดังนั้นก็ต้องนอนอยู่เฉยๆอีกประมาณสองเดือนนะอยู่บ้านส่วนใหญ่ก็กินกินนอนนอน
แล้วยิ่งเป็นพวกชอบออกกำลังกายด้วยก็ยิ่งแบบ
ก็คืออึดอัดเหมือนกันนะ
อืม
ใช่
อึดอัด
ช่วงไหนช่วงไหนที่คิดว่าเป็นช่วงที่แย่ที่สุดในชีวิตหลังจากที่แบบว่าเราทำมาแล้วหรือว่าแบบช่วงที่ก่อนหน้านี้อะไรเงี้ย
ช่วงระหว่างที่ทำช่วงที่อยู่โรงพยาบาลดีกว่าเราจะรู้สึกว่าอ่ะมันอาจจะ
ฮะ
suffer ที่สุดละแต่ว่าเราเตรียมใจมาแล้วด้วยเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้กดดันหรือมันไม่ได้อะไรมากเราอาจจะแค่รู้สึกเบื่อเฉยๆที่ต้องอยู่ในห้องสี่เหลี่ยม
อืม
อืมพี่ซานิถามเรื่องเนี้ยไม่ถามไม่ได้
อืม
คือการที่เราเปลี่ยนทุกอย่างที่เป็นตัวเราเนี่ยจากเดิมมาเป็นแบบนี้คนที่บ้านรู้ไหมก่อนที่เราจะเปลี่ยน
อืม คือด้วยความที่มันมีหลายขั้นตอนเนอะขั้นตอนแรกๆอ่ะไม่รู้เลยเพราะว่าเราไม่เคยบอก
อืม
ตัดหน้าอกนี่เขารู้ไหม
ตัดหน้าอกไม่รู้เทคฮอร์โมนไม่รู้แล้วก็ตัดมดลูกไม่รู้มารู้อีกทีก็คือเหมือนเรามาออกรายการก็คือตัดมดลูกไปเรียบร้อยแล้วเขาก็แบบ
อืม
เขาก็เหมือนคงสงสัยว่าเออไปทำอะไรมาแต่พอมาดูรายการเขาก็เลยแบบอ๋อ
อืม
นี่เองเขาก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรฮะ
อืมจนสุดท้ายแล้วมันก็เป็นกระบวนการที่ที่ยากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็คืออวัยวะเพศนี่แหละ
อือหือ
ที่บ้านรู้ที่บ้านว่ายังไง
เขาก็เห็นว่าโอเคเราก็คิดดีแล้วแล้วการแพทย์สมัยนี้คือเขาเข้าใจเขาก็รู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรก็สนับสนุนละกันแต่ว่าไม่ได้สนับสนุนเงินให้ไปทำนะ
อืม อ่
เออเออ
อ่าคุณคุณต้องรับผิดชอบคุณเอง
า
ก็คือ
นะ
อ่าอ่
ในเรื่องของกำลังใจแหละ
ใช่ก็เขา
า
เคยมีช่วงแบบว่าอยากจะล้มเลิกการแปลง
ก็ support อยู่แล้ว ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยใช่ไหม
ไม่เคยเลย
ยากแค่ไหนฉันก็ไปฉันก็ต้องต้องสู้นะตอนนั้น
ใช่ใช่เพราะใช่เพราะว่าบางคนยังอย่างอย่างเพื่อนบางคนหรือคนไข้จะบางคนอ่ะก็มีความที่กังวลว่าความรู้สึกอ่ะมันจะเหมือนเดิมไหม
อืม
อืม
เออเพราะว่าความรู้สึกมันมันไม่เหมือนเดิมนะมันไม่ได้ไวมันไม่ได้ไวเหมือนเดิม
อ่าเข้าอ่า
เออมันไม่ได้ไวเหมือน
อ่า
เข้าใจ
เดิม
ปกติเพราะปกติมันถึงเลย พี่เข้าใจไหม <laughs> หนูพูด
กูเกลียดมึง ทีกูเกลียดมึงอ่ะ
หนูพูดให้มันเห็นภาพเอาก็หนูเป็นคนหนึ่งที่มันก็เคยถึงเลยไง
เออใช่ เออ กูเกลียดมึงอ่ะ
เราเราต้องพูดเป็นถึงทางการแพทย์ด้วยคือมันจะไม่ได้ไวคือความรู้สึกมันต้องใช้สักพักอะ
อืม อืม
หรือการสัมผัสหรือการต้องมีความแรงในการที่จะกดหรือสัมผัสถูกอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแผลผ่าตัดทั่วไปแหละ
เออ สัมผัส อ่า
อันนี้พี่พี่ซานิเป็นมีแฟนเป็นทานมาก่อนนะครับ
ที่แบบเราจับ มี <laughs> มีแฟนเป็นหญิง
กูชอบ
ซึ่งพี่ไม่ปฏิเสธนะก็อยากก็อยากอยู่อยากมี นั่นแหละมันก็เลยทำให้อาจจะมีอุปสรรคตรงนี้แหละที่สำหรับคนที่เขาจะมาทำเขาจะรู้สึกกังวลที่เขามาปรึกษาเราส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เพราะว่าเขาเขาเขาบางคนกังวลเรื่องเซนเซชันมากๆเพราะว่า
อืม
ถ้าสมมติทำไปแล้วมันไม่รู้สึกอะไรมันคือมันบางคนก็รู้สึกว่าเหมือนขาดไดฟ์อะมันมันมันไม่มีอะไร
อืม
อ่า
แบบ
มี
อ่า
เออ
คนถามเรื่องความปลอดภัยไหมความ safe ว่าแบบเฮ้ยพี่ผ่าตัดแล้วมันจะ safe ไหมแบบมันอันตรายไหมอะไรอย่างนี้
อืม คือเรื่องความปลอดภัยบอกเลยว่าคือหมอที่เมืองไทยเนี่ยคือเมืองนอกยังคนคนไข้เมืองนอกเนี่ยมาทำที่นี่เยอะมากแล้วคือเขาเทคนิคเนี้ยคือเขาก็ทำมาเป็นยี่สิบกว่าปีแล้วดังนั้นเรื่องความเชี่ยวชาญคือปลอดภัยแล้วก็ความเชี่ยวชาญเนี่ยมีสูงก็คือถ้ามีปัญหาอะไรคือเขาสามารถมีการแก้ปัญหาเนี่ยรองรับไว้เรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ พี่นี่อยากรู้เพราะว่าพี่ออฟถามมาไว้อันนึงน่าสนใจมากคือพี่ออฟบอกว่าร่างกายเนี่ยมันเป็นผู้หญิงเนี่ยแหละ
ใช่ใช่กล้ามเนื้อไง
แล้วพอเราไปแบบเพาะกายไปอะไรอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อจะเหมือนผู้ชายไหมขอดูซิกแพคได้ไหมคะถ้าขอดูอย่างอื่นเนี่ยหนูจะต้องหวาดเสียวกว่านี้
เนี่ยก็ประมาณ
อ๋อ
แบบ
ก็
เฮ้ยไม่แล้วประเด็นคือมีขนหน้าท้องแบบผู้ชายเพราะว่าผู้หญิง
ใช่ ไม่มี
เออ
มันเกิดจากการ take ฮอร์โมนไหม
ใช่พอ take ฮอร์โมนเสร็จแล้วคือขนมันก็ขึ้นเยอะขึ้นนะ
อืม
ขนขาขนอะไรอย่างเงี้ยขึ้น
คน
ขนขาไง
ขนขาไง
ก็กูก็ยิ้ม
อ๋อ
ตาเราตาเราตาเรา
ปกติ
เออ
ล็อกแรกตาเราเพ่ง
ไม่แต่กูแต่ว่ากูก็สงสัยนะสงสัยด้วยความสับสนของตัวเองว่า
เออ อ๋อ
อืม
คืออย่างเนี้ยเราเพาะมาได้แต่ว่า
อืม
อันทะล่ะ
อ๋อเออมันมันจะมีไหม
เออ มีก็คือเขาอะจะทำมาจากแคมเดิมของเรา
กู
อ๋อ
อ่าอ้าวก็จริง
ชอบ
ก็เขาจะได้เห็นภาพไงอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
อ๋อเออใช่เพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าจากผู้ชายแปลงเป็นผู้หญิงอะทำแคมก็คือเอาไข่
ๆอืม อืมนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่
เอาหนังไข่อะดึงแล้วก็พับม้วนเป็นแบบทองม้วน
เดเออใช่เป็นซึ่งเป็นแบบนั้นอ๋อหมอเก่งอ่ะ
เป็นแบบนั้น แล้วก็เอาไขมันตัวเองอะใส่เข้าไปแต่ถ้าสมมุติไขมันฝ่อก็สามารถไปใส่ซิลิโคนเงี้ยเพิ่มได้อ่าใช่
อืม เติมได้อีกอ๋อแต่ว่าไขมันมันจะปลอดภัยกว่าถูกไหมอืม
อือหืออือหือ
แต่ว่าทรงมันก็คือเป็นทรงปกติเลยใช่ไหม
อืม
ทรงมันก็เหมือนนะแต่ตำแหน่งอะมันอาจจะลงไปข้างล่างกว่าเพราะว่าต้อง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 คิดสภาพเออ
อ่าแคมเรา
อ๋ออ๋อ
ของผู้หญิงเงี้ย
อ๋ออ๋อพี่นี่ถามอีกเรื่องหนึ่งคือความยากง่ายเรารู้แล้วแหละว่าการจะทำเอาอันนี้ถามถามไปถึงคนที่เขาอยากจะทำด้วยนะว่า
อืม
เขาจะต้องมั่นใจแค่ไหนหรือว่าจะต้องไปพบเจอคุณหมอไหมในการที่จะปรึกษาว่า
อืม
เฮ้ยหนูพร้อมหรือยังที่หนูจะก้าวข้ามไปเป็นแบบ Transman หรืออะไรอย่างเงี้ยหนูจะต้องมีหมอมีจิตแพทย์ที่คอยแบบปรึกษาให้คำแนะนำเราหรือเปล่า
อืม ต้องมีครับก็ในทุกๆขั้นตอน การผ่าตัดไม่ใช่หาครั้งเดียวนะก็คือจะทำขั้นไหนก็ต้องไปคุยกับจิตแพทย์ก่อนเออ
อืม
อืม
ประเมินก่อน
ว่าเราโอเคเราพร้อมแล้วนะเมื่อเราพร้อมปุ๊บหมอเซ็นเราก็ไปทำได้
อืม อ่าใช่
ไม่เพราะว่ามันมีบางทีแบบว่าสมมติว่าแบบคนในช่วงวัยหนึ่งเราคิดว่าเราอยากจะเป็นแบบเนี้ย
อืม อืมอืม
อืม
จินตนาการของเราว่าเฮ้ยอนาคตฉันอยากเป็นอย่างนี้ฉันอยากเอาออกฉันอยากเป็นผู้ชายฉันอยากเป็นผู้หญิง
อ่า
แต่พอถึงจุดหนึ่งที่มันเลยวัยที่เราคิดแบบนั้นไปแล้วอะมันจะอยากกลับมาไงเพราะฉะนั้นมันถึงต้องมีจิตแพทย์คอยถามว่าจริงๆแล้วเราอยากจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืม
มันต้องมี ใช่ ใช่ คราวนี้ต้องถามว่าจริงไหมที่เขาบอกว่าคนกลุ่มทรานส์เนี่ยจะจะป่วยง่าย
เรื่องป่วยง่ายเนี่ยคือเรามีปกติแล้วเรามีการ follow up กับหมอตลอดอยู่แล้วเพราะว่าเราเรา
อืม
take ฮอร์โมนใช่ป่ะมันก็จะมีการตรวจเลือดอยู่แล้วดังนั้นถ้าจะเป็นอะไรขึ้นมาคือมันจะรู้ก่อนที่เราเราจะเป็นแต่หมายถึงว่าเราต้องดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นไหมก็
อืม อ่า
อ๋อทุกวันนี้จิ๊บก็ยังต้อง
ต้องดูแลเพิ่มขึ้น
follow up กับคุณหมอตลอดใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
และที่สำคัญคือเป็นนักเพาะกายด้วยนักเพาะกายเนี่ยก็ต้องแบบมีอาหารการกินที่กินเป็นเฉพาะของตัวเราเออมันมี
อืม ควบคุมอย่างดี
อืมอืม
ผลไหมกับการที่เราแบบแปลงมาเป็นแบบเป็นทรานส์
มันก็มีผลนะการที่เรากินอาหารไม่ค่อยเลือกอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบเลือดเราข้นไขมันในเลือดสูงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าดีว่าที่ออกกำลังกายพวกมันก็จะลดปัจจัย
อืม
อืม
พวกนี้ออกไปได้ฮะ
อืมณวันที่เราเปลี่ยนมาเป็นทรานส์แบบเต็มตัวแล้วเนี่ยจิ๊บเคยโดนคำบูลลี่ไหมหรือแบบคำที่แบบคนดูถูกในเพศของเรา
อืม
โอ้มันจะว่ามันเป็นปกติของทุกเพศของแบบ แอล จี บี ที ดีกว่า
อืม
ว่าแบบต้องโดนเปรียบว่าแบบไงอะมัน
เป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ใช่มันเหมือนมันเป็นเพศที่ไม่แท้อะไรวันเนี้ยก็ก็ก็จะเป็นคำพวกนั้นมากกว่าอืมแต่จริงๆก็จะมองว่าเออมันมันปกติ
อืมอืม อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาคำนั้นมาใส่ใจไหมอะ
ในฐานะของจิ๊บเนี่ยที่เป็นตัวแทนของ transgender นะตอนนี้สิ่งที่เราอยากได้กลุ่มของเราดีกว่าอาจจะพูดพี่พี่อยากให้แยกเป็นเป็นกลุ่มเฉพาะเลยเพราะเดี๋ยว
อืมอ่า อ่า
เออ
เราคงจะได้คุยกับอีก ห ลายๆถูก
trans woman trans men queer ต่าง
อื ม
เอาเฉพาะกลุ่มของเราเลยสิ่งที่อยากได้มากที่สุดณตอนนี้คือ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรจะว่าเรื่องความเท่าเทียมแล้วกันว่ามันมันคือมันมันสำคัญจริงๆเพราะว่าเราก็เหมือนเป็นมนุษย์คนหนึ่งเนาะเราก็แค่อยากได้ความเท่าเทียมเหมือนคนอื่นแต่เรื่องยิบยิบย่อยๆเนี่ยมันก็คงจะมีในเรื่องของแบบแตกกันออกไปอะนะว่า
ๆอืม อืม
อืม
อย่าง trans woman ก็อาจจะต้องการเรื่องหนึ่งแต่ Transman ก็อาจจะหลักๆแล้วอาจจะได้คำนำหน้าชื่อกับอาจจะเป็นแบบการเลี้ยงบุตรบุญธรรมเพราะเขา
อืมใช่
คนพวกเนี้ยอยากมีชีวิตเหมือน
ครอบครัวปกติ
คน
ใช่
เออใช่
ครอบครัวปกติ
อยากจะเป็นพ่อแม่ลูกอ่ะพี่นีพูดอย่างนี้ถูกถูกไหมพ่อแม่ลูกเราก็อยากเป็นพ่อคนหนึ่งเป็นในฐานะพ่อคนหนึ่งซึ่งยังไม่มีกฎหมายในการรองรับตรงนี้
อืม ถูกครับ ใช่ฮะ
ถูกต้องมีอะไรอยากจะบอกถึงแบบว่าคนรุ่นใหม่ๆที่อยากจะให้เขาเข้าใจในความเป็น trans men หรือ trans woman บ้างไหมคะ
อืม
จริงๆแล้วอะนะแบบคือไม่ว่าจะเป็น แอล จี บี ที แบบ หรือเพศไหนๆนะครับก็แค่เขาก็คงอยากให้เขาแบบ ให้เห็นว่าเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้วอยากจะโดน treat เหมือนมนุษย์คนหนึ่ง
อืมอืม
อืม
อืม
เฉยๆไม่ได้ว่าต้องการให้ต้องมานิยามยังไงหรือต้องให้มาแบ่งแยกอะไรกันแค่เหมือนเราเป็นมนุษย์เหมือนกัน
อืม อืม
เฮ้ย นี่เป็นไร
ฮะ
ไม่สบายเปล่า
เฮ้ยไม่รู้เหมือนกันนะพี่
แล้วทำไมหน้าเครียดๆวะ
โอ้โหก็นี่หนูอะยังไม่รู้ตัวเองเลยว่าตัวเองอะป่วยเป็นอะไรแล้วจะไปรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยนะก็ยังไม่รู้เลยว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันเท่าไหร่พี่
นี่นี่ เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องไม่แน่นอนและยิ่งช่วงนี้เนี่ยนะโรคภัยเยอะขึ้นแล้วก็น่ากลัวมากๆเรายิ่งต้องระวังและนี่คือสิ่งที่จะช่วยพวกเราให้รู้สึกปลอดภัยและอุ่นใจยามเจ็บป่วยค่ะ
อืม
จากประกันสุขภาพเพื่อพวกเราทิป Rainbow แคร์ตัวนี้จ้ะ
อุ้ยตายแล้วคุณตัวแทนประกันคะว่ามาเลยค่ะ
ค่ะคุณลูกค้าคืออย่างนี้ค่ะสำหรับทิป Rainbow Care เขาแคร์คุณครบจบทุกเรื่องสุขภาพนะครับเขาได้รวมความคุ้มครองเรื่องสุขภาพที่ตอบโจทย์ของกลุ่ม แอล จี บี ทีคิว
อืม
พลัส โดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องศัลยกรรมผิวหนังที่เกิดจากอุบัติเหตุหรือว่าโรคที่มีการผ่าตัดการตรวจสุขภาพทุกชนิดการฉีดวัคซีนต่างๆเช่นโรคที่อยู่ในกระแสตอนนี้
สุดยอดไปเลยอะ
โควิด สิบเก้า
หาวัคซีนกันใหญ่เลย
ใช่ไหมล่ะรวมถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และยาป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ด้วยนะครับ
อืม
แถมพิเศษสุดๆด้วยการชดเชยรายได้ขณะนอนโรงพยาบาลเหมือนค่าเสียเวลารายวันให้กับคู่รักที่อาจจะต้องลางานมาเฝ้าไข้คุณด้วยนะครับผมและยังมี
อืม
option พิเศษด้วยนะที่สามารถเลือกซื้อไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยในอย่างเดียวหรือว่าทั้งผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอกและอีกต่างหากนะครับเรียกว่าครอบคลุมทุกมิติการรักษาจริงๆ
อุ้ยตายแล้วคลายคลาย
เฮ้ยใครเลยเหรอ
คลายกังวลค่ะคุณ
อ๋อเหรอ
แล้วถ้าดิฉันอยากจะทำประกันต้องทำยังไงบ้างคะคุณตัวแทนคะ
ง่ายนิดเดียวเลยครับนี่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาค่ะแล้วก็ทำตามอีฉันนะคะเข้าไปที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ทิปอินชัวร์ ดอท คอม นะครับผมแล้วเลือกไปที่ไอคอน Tip Rainbow และเลือกได้เลยว่าอยากได้ประกันตัวไหนหรือว่าติดต่อตัวแทนของทิพยประกันภัยทุกสาขาทั่วประเทศได้เลยนะครับและง่ายกว่านั้นโทรสอบถามได้ที่หนึ่งเจ็ดสามหกได้เลยจ้า
อืม
นี่
อะไรอ่ะ
มีพิเศษกว่านั้นนะจ๊ะ
ยังไงคะ
พิเศษสุดๆสำหรับทิป Rainbow นะครับขอมอบส่วนลดประกันพิเศษสำหรับผู้ชม Rainbow Talk ทุกคนเพียงแค่แจ้งว่าดูมาจากเพจ The Rainbow List นะครับผม อี พี นี้แล้วติดต่อมาที่หนึ่งเจ็ดสามหกหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ทิปอินชัวร์ ดอท คอม ได้เลยจ้า วันนี้ต้องขอบคุณคุณจิ๊บด้วยนะครับที่มาแบ่งปันเรื่องราวนะครับผมแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับพวกเราได้ฟังกันนะครับสุดท้ายนี้ทางทิป
ขอบคุณครับ
Rainbow เนี่ยขอมอบกรมธรรม์ที่เหมาะกับคุณจิ๊บไปให้เลยครับเยั
ขอบคุณคร บ
้ ส่วนคราวหน้านะครับจะมี LGBTQ พลัส คนไหนนะครับมาอีกในรายการของเราติดตามพวกเราได้ในเพจ The Rainbow Is นะครับผมกับ Rainbow Talk วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ